สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีด้านนู้นด้วยนะฮะสวัสดีครับโอ้มันโค้งอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้มันโค้งอ่ะ เอาขึ้นมาทักทายหน่อย ทักทายทางนู้นเลยทักทายหน่อย
อ้าว วาน ถ่ายพ่อไปนะ ถ่ายรูปก่อน
ข้างหลังได้ยินไหมฮะ ไม่ได้ยินแล้วตอบได้ไงครับเนี่ย โกนนะฮะ
โอ้ โห ฟูเทิร์น สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงก็ง่วงนอนละเฮ้ยคิงแมนมีเขามีของเล่นมาให้ด้วย คุณย่าคุณยายเขามีของเล่นมาให้เรารับหน่อยเร็ว จะถือได้ไหมเนี่ย
อ้าย
อ่า
โอ้ ย เอ้ย
เบียวด้วย เบียวด้วยเฮ้ยมีอย่างอื่นให้ด้วย ไก่ไก่ไก่
อ้ายหลุด หลุดแล้วลูก
ไก่หล่นไก่หล่น ห้อยคอไม่ได้สิลูกหัวหนูโตเกิน ห้อยหู
ห้อยหู
เฮ้ยเดี๋ยว มีหลายๆคนยังไม่รู้
เออ จัดท่าให้ลูก จัดท่าให้ลูก โอ๊ย
มีพ่อไม่พร้อมนะลูก
อ่ะหล่นหล่นหล่นแล้วเหรอ เออ เออ เออ
ฮัลโหลไหนคิงแมนไปโรงเรียนมาครูเขาสอนอะไรบ้าง โชว์ให้ทุกคนดูหน่อย เอาหมดแต่เล่นของเล่นไม่สนใจแล้ว เอาได้20แล้วด้วย
ได้ 20
เอาโชว์ก่อนเร็วเดี๋ยวได้ตังค์เพิ่ม เดี๋ยวได้ตังค์เพิ่ม ที่โรงเรียนเขาสอนอะไรเราบ้าง ไหนโชว์กระดิกหูก่อนเร็ว กระดิกหู ถือดาบต้องถือดาบให้ก่อน อ่ะ กระดิกหูโชว์หน่อย มีอะไรอีกไหนกระดิกหางกระดิกหาง แต่ว่ากล้ามเนื้อหางอ่อนแรงอยู่ ก็เลยกระดิกได้นิดเดียว
ต้องเพ่งสมาธินิดหนึ่ง
ใช่ ฮึบ เออใส่ตูดเลยง่ายกว่า
ภูมิใจอ๋อนี่คือสิ่งที่ไปเรียนมา
เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก คนดีที่หนึ่งอุ้ย
โทษนะ
จะยังไงต่อกับมันดี อ้าวเขาเกี่ยวแล้วเขาเกี่ยวแล้วปล่อยเขาปล่อยเขาของเขาของเขา
อ๋อโอเค
เออ
ผมก็จะบอกว่าใครช่างสรรหา
ไหนควงดาบโชว์หน่อยเร็ว ควงดาบโชว์หน่อย ปึ๊บโอ้ยตีหัวตัวเองด้วย
เราเดินไปฝั่งนู้นแล้วก็เดินกลับวนสามรอบ
วนสามรอบ
รักษาได้เลย
เวียนเทียนเลยเนาะ
เฮ้ย ไม่ได้กระเด็นเพราะดาบแล้วกระเด็นเพราะหัว
หัวชนก่อนเลย
ตรงริมฝั่งนู้นได้ยินไหมครับ
เห็นไหม แวะแวะ
เดี๋ยวไปหาตรงนู้นด้วยนะรอแป๊บนึงทีละฝั่ง ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ขอเดินแบบแคทวอล์ก
อ่ะ อันนี้เดินจงกรมนะ อันนี้ไปทางเดินจงกรมมากกว่า
อ๋อ อันนี้ศิลปินอันนี้คนดูแล
เออ
เดียวด้วยนี่โค้งไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่ง โค้ชโค้ช โค้ช
เออ แล้วต่อยลูกทำไมน่ะ
มีของเล่นอะไรให้หลานเล่นอีกไหม ช่วงมันเอ้ยเขามีอะไรพวงมาลัยเหรอ ให้หลานไหม มาเอาพวงมาลัยเร็วลูก มี energy เลย ตัว
ดังไกล
พวงมาลัยพวงมาลัย เร็วเร็วเร็วรับมอบก่อนรับมอบก่อนเร็วได้พวงมาลัยแล้ว นี่เอาดาบช้อนเอาดาบช้อนเอาดาบช้อน
อันดับสอง
นี่เอาไป
โอ้ย
เอาให้พอดีกว่าให้พอดีกว่า
สู้ดาบสามรอบน่ากลัวมาก
ให้หัว
เอาจริงตอนเด็ก
ให้คอ
ไม่เคยได้เล่นอะไรแบบนี้เลยนะครับตอนเด็ก อะไรนะ ขอบคุณนะ อ่ะเอาดาบไปก่อน
เมื่อกี้ได้พวงอะไรหนึ่ง
ทำไงครับ ให้ใคร พวงอะไรนี้ให้ใครหรือเก็บไว้ใช้เอง เก็บไว้เลย ไปเล่นกับคนฝั่งนู้นบ้างไปเล่นกับคนฝั่งนู้นบ้าง ส่งมาเขาหน่อยส่งมาเขาหน่อย
ฝั่งนู้นก็มีหัวใจครับเอง ขอบัตรดอยค่ะคิงแมนทะลุมาเลยค่ะ
โอ้
อุ้ยไปสำเพ็งน่าจะซื้อของเล่นมาให้หลานด้วยอ่ะ
เราจะเก็บไว้ ไม่อยากรู้ว่ามันจะอยู่ส่งเสียงเมื่อไหร่นะ มันต้องใส่ตลอดเวลาเลย
อุ้ยได้ของเล่นใหม่ละ แล้วดูพี่สิงห์
แล้วพี่สิงห์ถือกระเป๋าไก่
แล้วดูพี่สิงห์ ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเหมือนกัน แล้วพี่จะปล่อยกระเป๋าไก่ตอนไหน
ครับ
อืม
เอาไว้ใส่เงินเอาไว้ใส่เงิน โอเค มันคงถึงเวลาที่เราจะต้องเลยการ์ตูนที่เรา มาเป็นหลานแทน
บอกว่า
ไม่ support เรา support เรา support เรา มันรักหลานนะเนาะ มา หลานเล็ก อยู่โคราชไหม ส่วนใหญ่อยู่แถวนี้ไหม อยู่ด้วยกัน มีคนถามมีเพื่อนคนอื่นบ้างยัง
มันไม่ได้ยินอ่ะเสียงมันทื่อ
โอ้ ไม่อยากเป็นเพื่อนกับใครอ่ะ
มันลำโพงตัวเล็กอันเดียวไง
แล้ววันนี้อยากเป็นเพื่อนกับเปาดี้ไหม แล้วถ้าเขาไม่อยากเป็นเพื่อนด้วยทำไงเนี่ย กลับบ้านเลย เพื่อนไม่รักก็กลับครับ
ๆเองเบ
โอ้โหไม่
ไม่น่าหลังคอคอคืออะไรวะ
โอ้
มีของให้ภาพทั้งเสียง โอเค โอเค
เอามาจะแย่งขนมลูกอีกอะ
จุกตอนนี้เลยเหรอ
แล้วนัดนัดแล้วเขาไปสำเพ็งมาลืมซื้อของเล่นมาให้หลาน ขาดมัวแต่หาหูให้แม่ให้พ่อมัน
เอาแล้ว
โหรวยเลยเนี่ย
<laughs> โอ้ โห
บ้านเรามีแต่คนแบบทำงานแล้วมันก็อย่างเงี้ยแหละ กระเป๋าหนัก โอ้ คนนั้นไม่ใช่ศาลพระภูมิ
ให้เอาผ้าสามสีมาผูกทำไมล่ะครับ
อันนี้คือป้ายไฟใหม่หมดเลยทั้งสามบ้านเลยป่ะ
มีแล้วเหรอ
ใช่
เลิศว่ะ
เริ่มยัง
เออ
อ๋อเหลือของบ้านเดี่ยวเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เปลี่ยนหมดแล้ว
อ๋อ อุ้ยตังหล่นตังหล่นตังหล่น
โอ้ยหา
อะไรนะครับ อะไรนะครับ QR คิงแมนยังไม่มีบัตรประชาชนเลยฮะ คงจะยังมี K-Bank ไม่ได้จริงๆมีบัญชีพ่อมันก่อนได้ไหมฮะ อ๋อไม่เป็นไรครับคุณเล่นเอาให้หลานดีกว่า อ๋อ ทำไมเขาจะโอนเงินให้เนี่ยทำไงดีเนี่ยเราไม่มีบัตรประชาชนยังทำไม่ได้เลย ทำไง เขาจะโอนตังค์ให้เนี่ยลูก ขอเงินสดได้ไหม อ่ะ ทีมงานมานี่ลูกเร็ว มีคนให้อีกแล้ว
โอ้ยเหน็บ โอ้ย
เอา
ตัง ตังอยู่ในหัวอะ
มาเลยครับมาเลยครับเอาให้เองเลยให้เองเลย
โอ
ขอบคุณครับ
้
ไม่สู้ไหม มีใจก็ให้ได้นะ
โอ
เกิด้มาเป็นหลานก็มีตังค์มันก็อย่างเงี้ยแหละลูก
ย
มันได้ตังค์มันไม่สนใจพ่อมันแล้ว
ไม่รู้แหละ ถ้าเรื่องเงินสดอะ คิงแมนสู้ได้ทุกคน
เออ เอามีคนเรียกแล้วมีคนเรียกแล้วหนูรับหน่อย
โอ้ยรวยแล้วลูกเอ้ย
รวยเด้อหลานฉัน โอ้โห
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะวันนี้รับเงินแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวไม่ยอมนอนเดี๋ยวดีใจเกิน ไปนะครับ เก็บไว้ก่อนดีกว่า ใช่บัตรคอนเสิร์ตก็ยังต้องซื้ออีกเยอะ
โอ้
แฟนมิตตรง fan meeting โห มี energy ขึ้นมาเลยนะ
เต็ม
เฮ้ยอะไรเสียบเต็มไปหมดเลยลูก ทำไมอ่ะ อ๋อเขาบอกถือไม่ได้ก็เลยเสียบเอา เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มีตังค์อยู่เนี่ย เกือบแล้วเนี่ย 30% นะหัก ผู้จัดการ30%
โอ้
คือมีคนเหน็บตังไว้ตรงแก้มน้องเหรอฮะ หมดยังเนี่ยล้วงก่อนมาล้วงหน่อยดิ โอเคหมดแล้วหมดแล้ว อะไรนะฮะ เยอะไปแล้ว
เยอะไปแล้ว
พอก่อนพอก่อน
โอ้ย ทำไมหลานเป็นเด็กดีจังวะ
อะไรนะ
เขาบอกพี่สิงห์สอนมา
อ๋อ
หลังๆผมก็เอา QR code แล้วครับ
อะไรนะ
เอาที่หลัง
อะไรนะ
ไหม
คิงแมนอยากมี QR code แล้วตอนนี้ ต้องทำบัตรประชาชนก่อน7 ขวบก่อน ตอนนี้ขวบเดียวเอง อีก6 ปีอ่ะ
ลองทำไปพักด้วยนะ
จ๋า ให้หลานขึ้นคอนเสิร์ตด้วย ไปอเมริกาด้วยกันไหม
โอ้โห
ยังไม่รู้เลยว่าอเมริกาคืออะไร แต่ก็พูดไปแล้วว่าไปครับ มันต้องนั่งเรือไปนะ เขานั่งเรือไปกันนะ นั่งได้ มี ว่ายน้ำตามไปได้ไหม
ถ้าไม่มีนั่งยืนเอาก็ได้ ได้เลย
ได้เลย โอเค ถ่ายรูปรวมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่6อ๋องานดูหนัง มีใครดูนาคแล้วบ้างเนี่ย
ดูแล้ว
หมดยางตรงเนี้ยตรงนั้นยาง
อ๋อโอเคดูกาล่าเดี๋ยวดูกันอีกทีวันที่6ใช่ไหม มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวไปเจอกันวันที่6นะครับผม เราถ่ายรูปเป็น3มุมใช่ไหมครับ ทางไหนก่อน
ไอ้อ้วนอ่ะ โอ้ย
นั่งไม่ว่าหรอก มันลำบากตอนลุกนี่แหละ บกมือหน่อย
เย้
อ่ะหมุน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  เอาตรงนี้
หมุนหมุน โอ้
ใช้วิธีการ
ย
rotate
นั่งบนกระดองนะก้นจะได้ไม่เลอะ
วิดีโอครับ อ่ะไปทางนู้นอาจจะลุกยังไงเอาอยากจะรู้
ฮัลโหล โอ้ย
เไปซ้ายไปซ้ายลูก ไปซ้าย ซ้ายครับซ้ายครับ
โอ้ย
วันนี้ได้ไปหลายร้อยแล้วนะมันก็เลยจะ energy ประมาณนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค อ่ะนั่งนั่งนั่ง ถ่ายรูปครับ วิดีโอครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันวันที่ 6 นะฮะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โอ้โอ้
ฝน ฝนจะตกแล้ว
ไม่ตก ไม่ตก
อ๋อ
บ๊ายบาย
ไหนปากกา
คิงแมนทำอะไรอ่ะ
น้องเสียบตรงไหนเราจะแก้ไหม
อืม
ไม่ทัน
บ๊ายบาย
พี่สิงห์ต้องเซ็นได้ไหม ของพี่สิงห์เซ็นไหมให้เซ็นได้ไหม เซ็นเลยเซ็นเลย
คิงแมน ไอ้อ้วนอ่ะ
ไม่ติดไม่ติดใครมีปากกาสีทองหัวใหญ่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ๊ายบาย